สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำตาลได้รถแทรกเตอร์คูโบต้าเข้ามาเพิ่มอีก 1 คันนะคะ ตัวนี้ก็สภาพดีเลย B2140S นะคะ ขนาด 21 แรงม้านะคะ ตัวนี้ตัว S จากค่ายคูโบต้านะคะ สภาพดีเดิมๆเลยนะคะ คันนี้เอามาที่ร้านยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็เอามาที่ร้านแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เย็นๆแล้วก็มาถ่ายรูปอัดคลิปกันเลยนะคะ ตัวนี้มายังไงก็ขายแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ จดทะเบียนปีพ.ศ. 2561 นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย ตอนนี้หน้าไมค์จะอยู่ที่ 491 ชั่วโมงการทำงาน เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมหน้าไมค์กันอีกทีนะ ไมค์ก็ไม่เยอะนะคะ 491 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ยางสวยหมดเลยทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้ 2140S นะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซลคูโบต้าแบบ Indirect Injection 3 สูบ 4 จังหวะสูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ จำนวนเกียร์ 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะ มาพร้อมโครงกันอ้อยนะคะ แล้วก็โรตารี่เกาะด้านหลังไว้นะคะ เป็นของตาช้างนะคะ โรตารี่รุ่น RX 80A นะคะ ขนาด 80 เซนติเมตรนะคะ ระบบการทำงานทุกจุดใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆมาเลยนะคะ เครื่องยนต์อะไรเงี้ยปกติเลยนะคะ PTO ไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกตินะคะสำหรับตัวนี้นะ จดทะเบียนปี 2561 มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะ เดิมๆนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะ พี่ๆท่านใดที่อยากจะเอาไปใช้งานนะคะ เข้าร่องอ้อยหรืออะไรเงี้ย ตัวนี้จัดไปได้เลยนะ ก็สำหรับเซตนี้นะคะ น้ำตาลขอปล่อยที่ราคา 165,000 บาทนะคะ โครงกันอ้อยแล้วก็ได้โรตารี่หลังนะคะ 165,000 บาท พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลยนะคะ แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ อยากจะขอ location ขอรูปหรือคลิปเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะนัดวันมาชมสินค้านะคะ ร้านเราก็ถ้าจะมาชมสินค้าหน้าร้านโทรแจ้งกันก่อนนะคะ ว่าจะมาชมวันและเวลาตอนไหนเนาะเผื่อสินค้ามันถูกขายหรือว่าถูกจองไป พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะ เพราะว่ามันก็มีแค่คันเดียวเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ 2140S นะคะ ก็ยังไงโทรแจ้งกันก่อนนะคะ ว่าจะมาชมเนาะร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิดให้บริการทุกวันค่ะ 365 วัน มากันได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ ร้านนะคะ ชื่อร้านว่าวรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรนะคะ นี่เลยนะ มีตัวตนแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เราขายมาหลายปีมากๆแล้วนะคะ มากกว่า 10 ปีนะคะ มีตัวตนแน่นอนนะ ก็ โทรไลน์มาได้นะคะ เปิดกล้องดูอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลยนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยเนาะ ตัวนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดินหน้าหรืออะไรเนาะติดได้นะคะ ก็ราคาก็จะบวกเพิ่มไปนะคะ ยังไงทักมาทักในไลน์มาได้เลยค่ะ